สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย มันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Thứ mà không có giới hạn, nó
อย่าพยายามที่จะไม่มีขอบเขตซะจนกลายเป็น
cố gắng để không có giới hạn
มีขอบเขตในไม่มีขอบเขต
có giới hạn trong không có giới hạn.
อย่าพยายามที่จะไม่มีซะจนกลายเป็นมีในไม่มี
Cố gắng để không có nhưng trở thành có trong không có.
สิ่งที่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Thứ mà không có cả có cả không có.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวมี ตัวไม่มี
Nó không có ngay cả cái có, cả cái không có.
ไอ้ที่บอกว่าไม่มีขอบเขตเนี่ยลูก มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Đừng nói là không có giới hạn, nó không có ngay cả chính cái không có giới hạn.
นั่นแหละไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ล้างทั้งตัวล้างตัวไม่ล้างไปด้วยกันสลายทั้งตัวสลายตัวไม่สลายไปด้วยกัน
Rửa cả cái rửa cả cái không rửa cùng nhau, giải thể cả cái giải thể cả cái không giải thể cùng nhau.
ไม่ต้องรออะไร
Không cần chờ cái gì.
ไม่มีก่อนไม่มีหลัง
Không có trước không có sau,
ก่อนไม่มีก่อน
trước không có trước,
หลังไม่มีหลัง
sau không có sau.
สิ่งที่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Thứ mà không có ngay cả cái không có.
ไม่ต้องรออะไรลูก
Không cần chờ cái gì,
ไม่ต้องไปตั้งไม่ตั้งอะไรซะก่อน
không cần xem thiết lập không thiết lập cái gì trước đã.
มีตั้งมีไม่ตั้งก็ส่วนเกินเท่านั้นแหละ
Có thiết lập có không thiết lập đều là phần dư thừa.
ไปตั้งไปไม่ตั้งอะไรขึ้นมาซะก่อน ก็เกิน เท่านั้น
Thiết lập hay là ý nghĩ không thiết lập cái gì trước đã thì đều là dư hết.
ก่อนไม่มีก่อนหลังไม่มีหลัง
Trước không có trước, sau không có sau.
ก็เพราะว่ามันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Bởi vì nó không có ngay cả cái không có.
แต่นั้นอย่าพยายามที่จะไม่มี
Vì thế đừng có cố gắng để không có.
เพราะไอ้ตัวไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Bởi cái không có nó không có ngay cả cái không có.
แต่นั้นก็อย่าพยายามที่ จะไม่มี
Vì thế đừng có cố gắng để không có.
แม้แต่ตัวไม่มีมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Ngay cả cái không có thì nó cũng không có cái không có.
อย่าพยายามที่จะไม่มี
Đừng cố gắng để không có.
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีในไม่มี
Rồi nó trở thành có trong không có.
ก็มันไม่มี ไอ้ตัวไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีตัวไม่มี
Bởi nó không có, cái không có nó cũng không có, cả cái không có.
อย่าไปคอยที่จะไม่มีซะจนกลายเป็นมี
Đừng cố gắng nó không có cho đến khi thành có.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต มีดีนะ
Không có ngay cả cái không có giới hạn.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
Nó không có ngay cả cái không có giới hạn.
สิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
Thứ mà gọi là không có giới hạn thì nó cũng không có ngay cả cái không có giới hạn.
ไม่ใช่พยายามจะไม่มีขอบเขตจนเมื่อย
Cố gắng để không có giới hạn cho đến khi mệt mỏi hết cả.
ไปหมด จนต้องเข้าโรงพยาบาลร่มโพสีต่ออีก พยายามจะไม่มีขอบเขต จนเมื่อยไปหมด
Cố gắng để không đến khi mệt mỏi hết cả.
จนต้องได้เข้าโรงพยาบาลร่มโพสีอีก
Cho đến khi lại phải nhập viện vào
ไม่ใช่ศรีธัญญานะร่มโพสี แม้แต่สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง
thì nó cũng không có, cái không có giới hạn.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
Nó không có ngay cả cái không có giới hạn.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có
ไม่ต้องไปพยายามไม่มีลูกเพราะมัน ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
bởi nó không có ngay cả cái
ถ้าไปพยายามที่จะไม่มีมันก็มีทันที
cố gắng để không có thì nó cũng có ngay.
แต่นั้นไม่มีขอบเขตเนี่ยมีในฐานะมหากรุณาอุปโลกเท่านั้น
Không có giới hạn này thì chỉ có trong cái đại từ bi thôi.
ก็ดำริไป อะไรก็ไม่มีขอบเขตไป มีในฐานะมหากรุณาอุปโลก
Nó chỉ có trong vị thế của đại từ bi.
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่ง ตัวไม่มีขอบเขต เอง
Nhưng mà thực tế không có giới hạn, nó cũng không có ngay cả.
มันมีในฐานะมหากรุณาอุปโลกก็ไป
Nó chỉ có trong vị thế của đại từ bi giảm được lên.
ไอ้ไม่มีขอบเขตนี่ก็ไปด้วยกันทุกสิ่งอย่าง
Không có giới hạn này đi cùng nhau.
ไอ้ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็ไปด้วยกันทุกสิ่งอย่าง
Không có và có và không có này cũng đi cùng nhau nữa.
ที่ว่าไปด้วยกันนี่เรียกว่ามหากรุณาอุปโลก
Đi cùng nhau này là đại từ bi giảm lột rửa đi cùng nhau.
ล้างกัน ไป ไปด้วยกันเนี่ยเรียกว่ามหากรุณาอุปโลกล้าง กันไป
Cùng nhau này là đại từ bi giảm lột đi cùng nhau.
ก็ไปด้วยกันไงเรียกว่ามหากรุณาอุปโลกไปด้วยกัน
Gọi là đại từ bi
มันก็ล้างกันไปไล่ร่องรอยล้างกันไป
rửa đi cùng xóa dấu vết rửa đi.
อย่าพยายามที่จะไม่มีอะไรลูกอย่า พยายามที่จะไม่ม
Đừng cố gắng để không có cái gì đâu.
ี ไอ้สิ่งที่เรียกว่าไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Có nó cũng không có ngay cả cái không có.
ี พอพยายามที่จะไม่มีมันก็เลยกลายเป็นผิดปกติมันก็ กลายเป็นมีซ้อนไม่ม
Khi mà cố gắng để không có, nó trở thành sai với bình thường, trở thành có chồng và không có,
ี มันจะกลายเป็นมีซ้อนไม่มี
trở thành có chồng và không có.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả cái không có,
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร
chứ không phải là không có
แต่แค่ไม่มีอะไรมันก็ยังมีอยู่มีตัวแค่ไม่มีอะไรนั่นแหละลูก
thì nó có cái
เพราะว่าไม่มีมันก็ยังมีอยู่ก็มีตัวว่าไม่มีนั่นแหละก็บอกแล้วไงไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Vì cái không có này nó không có ngay cả cái không có.
โฆษณาได้ไหม ตัวไม่มีเนี่ย
Quảng cáo được không?
โฆษณาไม่ได้เพราะมันไม่มีให้โฆษณา
Có
นอกจากบ้าหอบฟางไปซะเองเขียนเรื่องว่างได้เป็นเล่มๆ
Ngoại trừ là tự mình đi viết
ประโยคเดียวมันก็ยังไม่ใช่เลยในประโยคเดียวว่างเนี่ย
do tự họ không phải
นี่ เขียนเรื่องสุญญตาได้เป็นเล่มๆเนี่ยถือว่า อาการโคหมาแล้วไม่ใช่โคม่าบ้าหอบฟางคักๆเนาะ
không nó thành cả cuốn sách nó coi là
บ้าหอบทิฏฐิบ้าหอบตัณหาหอบทิฏฐิ อย่าพยายามไปทำจิตแบบนั้นแบบนี้ มันกลายเป็นกรรมซ้อนมโน อย่ามัวแต่มโนกรรมไปคอยทำจิตแบบนั้นแบบนี้
Không cố làm tâm kiểu này kiểu
ก็บอกมันสิไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
không có ngay cả cái không có.
แม้แต่ตัวไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีก็แค่บอกมันไม่ใช่ไปหลงทำจิตไปคอยละอาการไหนสละอาการอะไรอยู่มันเป็นทุกกิริยาอยู่ ก็บอกมันตรงๆนี่แหละ
Nói với nó cho nó
แม้แต่ตัวไม่มีมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
không có ngay cả cái không có,
แม้แต่ไม่มีมันก็ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
ngay cả không có thì nó
ก็บอกมันตรงๆ
nói với nó
อย่าปล่อยให้มันโดนทำ
cho nó
ปัญหาคอยทำ
nói vào.
แล้วก็อุปโลกไปด้วยกันนั่นแหละเรื่องมหากรุณา มันจะได้ไล่ล่องรอยล้างกันไป
Và vô sự.
หาไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีแล้วอะไรไปด้วยกันและอะไรคือพร้อมกันไปและอะไรไปด้วยกันนั่นแหละเรียกว่า มหากรุณาอุปโลกล้างกันไปว่างล้างกันไป ไม่ใช่บอกไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีก็จ้องยังไม่มีอะไร
Và giống lăng lăng thì không có.
ก็ไปด้วยกันทุกอย่าง
Đi cùng nhau với mọi thứ.
ไม่ได้ไล่ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป
Mọi
ไม่ใช่พยายามจะไม่มีนะ
Cố gắng để không có.
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละทุกกิริยาตัวปฏิบัติพยายามจะไม่มีคอยจะไม่มี
Có cố
ต้องบอกมันดีๆมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไม่ใช่ไปคอยไม่มี
phải là cố không có.
ไม่ใช่ไปคอยไม่มีถ้าไปคอยไม่มีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปฏิเสธในสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมปรากฏการณ์แห่งสียตนาปรากฏการณ์แห่งสังสารวัฏเดี๋ยวมันจะเกิดการปฏิเสธจ้องจะไม่มีไม่มีไม่มี
Lăng lăng không có,
แต่มีตัวจ้องไม่มี
nó vẫn có cái lăng lăng,
จ้องที่จะไม่มีคอยที่จะไม่มีแต่ว่ามันมีตัวคอยไม่มี
cố gắng không có.
มันจะหลอกตัณหามันจะหลอกให้บำเพ็ญทุกกิริยาอยู่อย่างนั้นแหละ
Sợ là
บอกมันดีๆ
nói nó
ไม่มีมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี สิ่งที่เราไม่มี
Nó không có ngay cả
เนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
cái không có này nó cũng không có ngay cả chính cái không có, chứ không phải đang cố gắng để không có.
ไม่ใช่พยายาม ที่จะไม่มี แม้แต่สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนี่ก็เหมือนกันลูก
Ngay cả cái thứ mà không có giới hạn cũng giống như vậy.
มัน ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Nó không có ngay cả chính cái không có giới hạn.
ไม่ใช่พยายามจะไม่มี
Không phải cố gắng để không có.
มัน ไม่มี แม้กระทั่งตัวไม่มี
Nó không có ngay cả cái không có.
พยายามที่จะไม่มีมันก็เหมือนพยายามจะละมันนั่นแหละมันยังเป็นทุกกิริยาอยู่มันตัวต้น
Là
เป็นต้นเพนอยู่
từ bỏ
ต้องบอกมันดี
nói cho nó
ๆมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไม่ใช่ไปพยายามไม่มีแต่ไปพยายามไม่มีมันก็กลายเป็นมี
không phải
ซ้อน กลายเป็นมีซ้อนไม่มี
Trở thành có chồng nó không có,
ต้องบอกมันดีๆ
nói thì nó được,
บอกทุกอย่างบอกจิตบอกใจ บอกทุกสิ่ง
nói mọi thứ, nói tâm, nói tâm,
อย่างบอกดีๆ มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไม่ใช่พยายามจะไม่มี
phải là cố gắng không có.
แม้แต่ไอ้ตัวไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Ngay cả không có thì nó cũng không có, ngay cả
ไม่ใช่ไปพยายามไม่มี
không phải là cố gắng không có.
สังสารวัฏกับภูมิ ทั้งหมดทุกสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆกรณีกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กุศลกรรมอกุศลกรรมอัพยากตากรรม กรรมดีก็ตามกรรมไม่ดีก็ตามกรรมกลางๆก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ โหสิซะหน่อยที่ประชุม ตามสบาย แบบไม่ใช่อะไรในสบายไม่ใช่อะไรในไม่สบาย
Thoải mái, theo cách không phải thế thì không thoải mái, không phải thế thì không.